สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบอนสีที่เราเลี้ยงอยู่ในตู้นะคะ ว่าความแตกต่างของการเลี้ยงบอนสี หรือว่า ผลดีของการเลี้ยงบอนสีอยู่ในตู้ในฤดูหนาวนะคะ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกา สิบหกนาทีค่ะ เป็นเช้า ที่มีอากาศ หนาวแล้วก็ลมนิดหน่อย อากาศแห้งแล้งค่ะ เราเลี้ยงบอนสีอยู่ในตู้นะคะ แต่เขาก็ยังงามสดใสดีอยู่ค่ะ อย่างนี้เราก็เปิดตู้ พอเราเปิดตู้ ก็จะมีลมพัดเข้ามาในตู้บอนสีอยู่นะคะ จะมาดูว่าการที่เราเลี้ยงอยู่ในตู้ ถึงแม้จะเป็นฤดูหนาวนะคะ อากาศแห้งแล้ง เขาก็ยัง ไม่ทิ้งใบค่ะ ยังสวยงามมีใบให้เราได้ชม สวยๆอยู่นะคะ อย่างเช่นหนุมานอมพระพาต้นนี้ค่ะ เราอยู่ในตู้ตลอดเวลาหน้า แล้งหน้าฝนเราก็เลี้ยงให้เขาอยู่ในตู้ค่ะ เขาก็ใบงามค่ะ เรายังไม่กล้าเอาไว้ข้างนอกนะคะ แต่ว่าท่านอื่นสวนอื่นเขาก็ยัง เอาไว้ข้างนอกแข็งแรงดีอยู่ค่ะ ของเรายังไม่กล้าไว้ข้างนอกนะคะ แต่ว่า เห็นบางท่านบอกว่าหน้าหน้าแล้งหรือฤดูหนาวแบบนี้ บอนสีเขาจะทิ้งใบค่ะ แต่ถ้า เราเลี้ยงอยู่ในตู้นะคะ บอนสีเราก็ยังงามมีใบงามๆให้เราได้ ชมค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ อะไรนะสองฝั่งโขงค่ะ สองฝั่งโขงของเราเราก็อยู่ในตู้ แต่ว่าข้อเสียคือการเลี้ยงอยู่ในตู้ตลอดเวลาเขาก็จะใบ ยืดใบใบยืดค่ะก้านยาวยืดยาวไปหน่อยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีใบให้เราชมตลอด เวลาค่ะ รวมทั้ง ทศกันต์ค่ะ ทศกันต์ก็เป็นไม้ที่ บอนสีที่ต้นสูงใหญ่นะคะ ประกอบกับเลี้ยงอยู่ในตู้ตลอดเวลาด้วยเขาก็จะสูงแล้วก็ยืดย้วยไปหน่อยค่ะ แต่ว่าเขาก็มีใบให้ชม สดสวยอยู่ตลอดเวลานะคะเขาไม่ได้ทิ้งใบไปไหนค่ะ ก็เลย นำมาให้ท่านได้รับชมด้วยว่าการเลี้ยงบอนสีอยู่ใน ตู้นะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะแห้งแล้งอากาศข้างนอกแห้งแล้ง ลมแรง แต่เราให้เขาอยู่ในตู้เขาก็ไม่ ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดค่ะเขาก็ยังสวยงามให้เราได้ได้ได้ชื่นชมอยู่นะคะ เป็นตัวอย่าง บางตอนที่เรานำมาให้ท่านได้รับชมด้วยค่ะว่าเลี้ยงบอนสีในตู้ ผลดีของการเลี้ยงบอนสีในตู้ก็คือเขาไม่ทิ้งใบนะคะ ยัง สวยงามอยู่เสมอค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ